สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot ค่ะ ในพลังงานนี้ก็จะเป็นพลังงานคลิป random นะคะ วันนี้หมอไม้ก็จะมาเปิดไพ่พลังงานสดกันนะ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมคุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานในคลิปนี้ ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ขอให้คุณรับฟังเป็น guideline แนวทาง เรื่องราวพลังงานดีๆ รับเป็นพลังงานบวกให้กับคุณได้เลยค่ะ มาเริ่มเปิดพลังงานให้กับเพื่อนๆกันเลยเนาะ วันนี้จะเป็นพลังงานแบบไหนอะไรยังไงมาดูกันนะคะ ขอเริ่มจากเช็คพลังงานของเพื่อนๆกันก่อนเลยนะ พลังงานของคุณเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างค่ะ โอเคขึ้นมานะคะ8เหรียญนะ รู้สึกว่าในช่วงเวลานี้นะคะเพื่อนๆของเราดูมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนาะมีความตั้งใจนะคะที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันต่อเนื่องให้มันเกิดความสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะส่งผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวนะบางคนอาจจะเป็นการที่เริ่มดำเนินการธุรกิจไปนะคะแล้วก็เริ่มมีผลลัพธ์เข้ามามากขึ้นนะคะก็เร่งพัฒนาเร่งในการทำอย่างต่อเนื่องนะคะติดตามการทำงานระบบต่างๆเนาะ8เหรียญสื่อถึงความต่อเนื่องนะคะโอ้1ไม้เท้าขึ้นมานะจริงๆในที่ผ่านมานะคะคุณอาจจะเพิ่งได้เริ่มต้นใหม่กับบางอย่างเนาะบางคนอาจจะเป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะคะบางคนก็เนี่ยเป็นการเริ่มสร้างธุรกิจใหม่เลยก็เป็นได้บางคนอาจจะเป็นการได้ไปศึกษาต่อบางคนอาจจะลงคอร์สเรียนอะไรไปในที่ผ่านมานะคะบอกเลยว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอย่างแน่นอนนะคะมันเหมือนกับจะนำพามาซึ่งหนทางการก้าวหน้าการเติบโตใหม่ๆให้กับเพื่อนๆนะพลังงานนี้นะคะมาดูกันต่อนะว่าพลังงานคุณเป็นอย่างไรกันอีกบ้างนะคะมีเด็กถือดาบเนาะเด็กถือดาบใบนี้รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆของเราเนี่ยมีการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมหรือแม้กระทั่งในด้านอารมณ์ความคิดด้านข้างในของคุณมากขึ้นนะคะมันอาจจะเป็นในเชิงที่ว่าเหมือนกับเพื่อนๆของเราเนี่ยมีการรู้ตัวทุกขณะมากขึ้นว่าแบบตัวเรากำลังคิดอะไรอยู่กำลังรู้สึกอะไรแบบไหนอยู่กับเหตุการณ์นี้กับสิ่งที่เจอสิ่งที่เผชิญในแต่ละวันนะคะมันมีการแบบจับทางอารมณ์ความคิดตัวเองได้ถี่มากขึ้นนะแล้วก็แบบสามารถนะคะทำให้คุณเนี่ยมีสติอะค่ะในการยั้งคิดยั้งทำหรือมีสติละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะในการทำสิ่งต่างๆเนาะ เราก็รวมไปถึงว่าเด็กถือดาบนะคะ ยังพูดถึงความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นนะคะ ความตั้งใจอย่างแรงกล้านะ ที่จะไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดๆทั้งปวงนะคะ กับการที่คุณกำลังมุ่งหน้าไปข้างหน้านะ กับเป้าหมายชีวิตของคุณที่ทำอยู่ในตอนนี้ ราชินีถือถ้วย พลังงานของเพื่อนในช่วงเวลานี้คุณมีการเข้าถึง จิตใจภายในตัวเองได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ คือต้องเรียกได้ว่าจากแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะมีความเซนซิทิฟมีความอ่อนไหวต่อสถานการณ์ หรือต่อบางผู้คนคำพูดคนบางคนอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้คุณเริ่มที่จะสามารถปรับจูนนะอารมณ์ภายในความอ่อนไหวให้มันลดลงได้ เกิดเป็นความรู้สึกสงบ เกิดเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ใน balance ที่ดีขึ้นน่ะค่ะในเรื่องของอารมณ์ความคิดต่างๆเนาะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันอีก Justice นะคะ จริงๆรู้สึกว่าภาพรวมเนี่ย พลังงานของคุณเนี่ยมันเกิดสมดุล นะคะไพ่ Justice เนาะ จากอะไรก่อนหน้าที่มันขาดๆคุณก็เรียนรู้พัฒนาดึงมันขึ้นมา อะไรที่มันเยอะเกินไป นะคะ คุณก็มีการปรับลดลงมานะคะ ให้เกิดความสมดุลความเสถียรน่ะในการดำรงอยู่ในแต่ละวันนะด้วยความสงบด้วยความสุขใจด้วยพลังงานเชิงบวก มากกว่านะคะ แล้วก็ ใครบางคนในที่นี้นะคะ ก็อาจจะรอเนาะ รอคอยในเรื่องของ การได้รับการตอบรับที่เป็นการได้รับอนุมัติผ่านงี้ก็ได้นะ เช่น เกี่ยวข้องกับเอกสารทางการ เกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย นะคะ ในลักษณะนี้ ด้วยไพ่ Justice ขึ้นมาเนาะ ก็ ถามว่าจะเกี่ยวข้องไหมกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ทำด้วยนะ ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเนาะมันอาจจะเป็นการได้เครดิตอย่างเงี้ย นะคะ ได้ใบ certificate นะอย่างใครที่ลงคอร์สเรียนอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับ จบออกมาคุณก็อาจจะได้รับอะไรที่มันแบบเป็นการการันตีมากขึ้นน่ะค่ะให้คุณแบบดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ดูมี เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้คำว่าเครดิตแล้วกันมันทำให้คุณจะได้มีเครดิตอะไรเพิ่มมากขึ้นน่ะในศักยภาพในความสามารถของคุณหรือแม้กระทั่งเป็นในเรื่องของ การงานเป็นเรื่องของระบบหรือเอกสารอะไรเงี้ยที่มันจะรองรับให้คุณแบบ ดูมี ความเป็นปึกแผ่นมั่นคงก้าวหน้าได้อย่างจริงๆอะบางคนก็อาจจะรอคอยในเรื่องของเอกสารสำคัญนี้อีกทางหนึ่งเป็นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า พลังงาน random วันนี้นะคะไพ่จะบอกอะไรนะวันนี้เป็นพลังงานแบบไหนยังไงนะคะขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับเพื่อนๆนะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณด้วยนะคะให้ส่งพลังงานผ่านสื่อมายังใน ข้อความนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ใบแรกขึ้นมา8ไม้เท้านะคะ คุณกำลังจะมีการไปข้างหน้า มากขึ้น นะคะ หลายๆคนเนี่ยจะมีการเติบโตก้าวหน้าในทิศทางการงานที่ดีขึ้นแน่นอนนะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ด้วยการที่คุณนั้น ปรับจูนเปลี่ยนแปลงคลื่นพลังงานนะคะให้มันเสถียรขึ้นให้มันอยู่ในเชิงพลังงานที่เป็นบวกมากขึ้นส่งผลแน่นอนนะคะต่อการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ต่างๆให้มันดีขึ้นโดยเฉพาะอาจเรื่องงานนะจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเข้ามานะคะ นะใครที่ลงมือทำอะไรไปแล้วก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีในภายภาคหน้าแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังพัฒนาอะไรอยู่ให้ดียิ่งขึ้นให้เกิดผลลัพธ์ นะก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีเข้ามาในอีกไม่ช้านี้แล้วนะคะเพราะว่า8ไม้เท้าเนี่ยมันดูจะ เป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาแบบที่ไม่ต้องรอนานแล้วนะคะ เนาะ นะใครที่รอในเรื่องของการขยับขยายเติบโตความก้าวหน้านะคะ ผลลัพธ์เบื้องต้นของความสำเร็จนะกำลัง จะเข้ามาแล้วนะคะ สี่เหรียญเนาะ ใครที่กังวลอยู่เนาะกังวลว่า คุณจะผ่านช่วงเวลานี้ได้ไหมนะคะคุณจะสามารถทำสิ่งนี้เนี่ยไปเป็นปึกแผ่นในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินชีวิตคุณได้ไหม บอกเลยว่าคุณมาถูกทางนะขึ้นตรงกับ1ไม้เท้าด้วยนะคะเพียงแต่ว่าอะไรที่กำลังคิดกังวลอยู่นะคะขอให้ลดความคิดกังวลนะ บางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการคิดว่า สิ่งต่างที่คุณ หาหนทางมาทำอยู่เนี่ยมาถูกทางไหมก็ต้องบอกว่าถูกทางแล้วนะคะ นะบางเรื่องบางอย่างเนี่ยต้องตัดความคิดมากออกไปเปลี่ยนเป็นการลงมือทำมากขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่ ถ้าอยากจะเน้นอยากจะบอกพลังงานนี้ให้กับคุณนะคะ The Moon เนาะ ก็ช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็ อีกเวลาถัดไปข้างหน้านะเพื่อนของเรากำลังจะได้ตื่นรู้มากขึ้นนะคะสำหรับไพ่ The Moon นะ หลายๆคนเป็นการตื่นรู้ช่วงเวลากลางคืนด้วยนะคะดูจะเป็นการตื่นรู้ในสภาวะที่คุณแบบอยู่กับตัวเองมากๆสงบ นิ่งภายในห้องตัวเองแบบ ไฟสลัวๆหรือช่วงเวลากลางคืนอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นการตื่นรู้จาก มุมมองความคิดบางเรื่องบางอย่างเนี่ยที่คุณได้คิดทบทวนแล้วก็ ได้เกิดความเข้าใจบางอย่างอย่างถ่องแท้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ นะ รวมไปถึงว่า ไพ่ The Moon ใบนี้พูดถึงเรื่องสัญชาตญาณด้วย นะ เหมือนกับไพ่อยากจะบอกว่าเร็วๆนี้คุณเหมือนกับจะได้รับ สัญญาณสัญชาตญาณบางอย่างผ่านมาทางความฝันนะคะที่ ดูจะเป็นอะไรที่มา บอกเล่าบอกเหตุนะถึงเกี่ยวกับอนาคตของเพื่อนๆนะคะ อันนี้ต้องไปลองจับกันดูเนาะว่าจะเป็น ฝันแบบไหนยังไงนะคะ นะ มี4เหรียญแล้วก็4ดาบคั่นด้วย The Moon เห็นไหม4เหรียญเนี่ยจะเป็นพลังงานของผู้ชายนะที่กำลัง กุมเหรียญแล้วก็นั่งคิดอะไรอยู่ ส่วนไพ่4ดาบก็จะเป็น energy ผู้หญิงที่นั่งคิดอะไรบางอย่างแล้วก็ มีดาบที่ล้อมอยู่4ดาบนะคะ มันให้ถึงความสงบอะความนิ่งจริงๆอะอาจจะเรียกได้ว่า หากใครในที่นี้นะคะคุณกำลัง วางแผนหาไอเดีย หรือต้องการได้รับการ guideline อะไรบางอย่าง เนี่ยมาทางจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะจะผ่านทางข้อความตัวเลขอะไรก็ได้ นะเดี๋ยวคุณจะได้รับแล้วก็จะได้รับมาค่อนข้างชัดว่าเป็นในเรื่องของทางความฝัน หรือบางคนอาจจะได้รับเป็นพลังงาน guideline ก็ได้นะคะแบบไปเจอพลังงานคลิปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลากลางคืนเนาะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมายมองว่ามันเหมือนกับอะไรที่คุณยังคิดไม่ออกยังตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวคุณจะได้คำตอบคุณจะตัดสินใจได้นะคะ จะเลือกได้สักทีแล้วว่าคุณจะทำยังไงอะไรยังไงต่อไปนะ บางคนในที่นี้มีความคิดในเรื่องของความรักด้วยหรือเปล่านะคะ อาจจะประมาณว่าถ้าใครในช่วงเวลานี้นะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ ดูจะ มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะสืบเนื่องมาเนาะ แล้วคุณก็อาจจะสงสัยแหละว่าสรุปเนี่ยคนเนี้ยใช่หรือเปล่ามีแนวโน้มไหมว่าเขาเป็นคู่อย่างเงี้ยนะคะ ด้วยแบบ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะแล้วแต่เคสนะคะแต่ว่ามันจะเป็นภาพรวมในเชิงที่ว่าคุณจะรู้สึก intense กับคนนี้เขาก็รู้สึกเช่นกันนะคะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ถ้าคุณเจอในลักษณะนี้อยู่กับความสัมพันธ์กับใครคนเนี้ยที่คุณรู้สึก intense ซึ่งกันและกันรู้สึกว่า มันมีอะไรที่ดูผูกพันเชื่อมโยงแล้วก็ support กันนะคะ ไพ่ออกมาบอกเลยนะว่าเนี่ยคือ soulmate ของคุณนะ คุณกำลังดีลได้เจอกับคู่ของคุณแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นประมาณที่ว่าเดี๋ยวยิ่งผ่านเวลาไปเนี่ย คุณกับเขาอะจะยิ่งรู้ใจกันมากขึ้นนะคะ ยิ่งแบบเข้าใจมากขึ้นแล้วในไทม์ไลน์ของความเป็นคู่ของคุณที่ได้มาเจอกันในลักษณะนี้เลยนะคะ มาดูแถวสุดท้ายนะ ขอเปิดอีกแถวหนึ่งนะคะ นะ ในวันนี้ไพ่จะบอกอะไรนะ ว้าว ใบแรกขึ้นมาให้ไม้เท้านะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเจอคู่แข่ง เจอคู่แข่งหรืออาจจะเจอ กึ่งๆคล้ายๆศัตรูนะ แต่ก็ไม่ออกเด่นว่าจะเป็นศัตรูชัดขนาดนั้น แต่เอาประมาณว่าอาจจะเป็นศัตรูในเชิงแง่ที่ว่า มีใครที่แบบอาจจะคิดต่างกับคุณน่ะค่ะ แล้วก็ อาจจะพูดอะไรบางอย่างขัดทางคุณไปบ้างในบางเหตุการณ์ บางช่วงสถานการณ์นะคะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกคุณนะว่า คุณจงเดินทางสายกลาง ในแบบที่เป็นตัวตนของคุณ คือหมายถึงว่าไง หมายถึงว่า บางเรื่องบางอย่างเนี่ยที่คุณได้ตื่นรู้ ได้รู้สัจธรรมความจริงบางอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าใครบางคนรอบตัวของคุณเขายังไม่พร้อมอะที่จะรับมูล ที่จะ ได้พัฒนาจิตวิญญาณนะคะ คุณต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่าไปชี้นำทางอะไรที่เป็นข้อมูลเชิงลึกมากนักจนเกินไป ให้อยู่ในทางสายกลางไปนะคะ แล้วก็โฟกัสแต่สิ่งที่คุณต้องทำ สิ่งที่คุณอาจจะต้องการ manifest ให้มันเกิดขึ้นจริงๆอะในชีวิตสักทีอย่างเงี้ยนะคะ นะ คุณต้องรู้จักปกป้องพลังงานตัวของคุณเองด้วย ในลักษณะนี้เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบอกเนาะ เพราะว่า ดูว่ามันเป็นช่วงเวลาสำคัญเนาะ พลังงานเนี้ยดูมันเป็นช่วงเวลาสำคัญ คือคุณกำลังจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์อะไรบางอย่างในชีวิตที่มันดียิ่งขึ้น นะคะ นะ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ว่า ต้องโฟกัสที่พลังงานตัวของคุณเองก่อนเนาะ อาจจะมีใครบางคนน่ะที่คุณช่วยเขาได้อะช่วยพูดช่วยให้กำลังใจช่วยให้พวกเขาได้รับพลังงานดีๆไป นั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ นะ แต่ว่าคุณต้องมีวิจารณญาณเนาะ เลือกที่จะให้คนด้วยนะคะ อย่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่าสุงสิงหรือให้กับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามา คุณต้องรู้จัก protect ปกป้องพลังงานของคุณเองด้วยในลักษณะนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณ งกความรู้นะคะ หรือว่าแบบ ปลีกวิเวกตัวออกจากผู้คนไม่ใช่นะ แต่เพียงแต่ว่า คุณแค่เลือกนะคะ เลือกว่า จะพูดอะไรออกไปอะสักนิดหนึ่งเนาะ จะคิดจะทำจะพูดอะไรออกไปกับใครเนี่ย ต้องดูสักนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ บางคนเนี่ยคุณอาจจะพูดได้แค่เรื่องเท่านี้ พูดได้แค่เท่านี้นะคะ มากกว่านี้เดี๋ยวมันจะ เป็นปัญหามากกว่า นะ ให้เราปวดหัวอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ต่อมา The Hermit นะคะ The Hermit ใบนี้ก็คือว่า ถ้าอยากจะบอกว่าต่อจากนี้นะคะ เพื่อนๆของเราเนี่ย จะก้าวไกลมากขึ้นน่ะ ในเรื่องของทัศนคติ ในเรื่องของ มุมมองเกี่ยวกับโลกใบนี้ เกี่ยวกับสถานการณ์ เกี่ยวกับตัวตนของคุณ นะ พลังงานนี้มันพูดถึงเป็นการพลังงานของการที่เพื่อนของเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการตื่นรู้ที่มัน ลึกมากขึ้นนะคะ นะ แล้วมันก็ดูจะสอดคล้องด้วยนะกับสถานการณ์ชีวิตที่คุณเป็นอยู่ เพราะว่ามันเหมือนกับจะไปคู่กันนะคะ มันกำลังจะเปลี่ยนผลลัพธ์อะไรบางอย่างในสถานการณ์ชีวิตของคุณด้วยนะ จากการที่คุณตื่นรู้นะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของระบบจักรวาลอย่างเงี้ย เป็นในเรื่องของ energy พลังงานที่เชื่อมต่อกับจักรวาลได้ดียิ่งขึ้นจากนี้ที่เพื่อนของเราตื่นรู้นั่นเอง แล้วมันก็จะส่งผลเนี่ยแหละ ต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไป นะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่จะบอกอะไร อัศวินถ้วย หมายมองว่า ในไม่ช้านี้นะคะ เพื่อนของเรากำลังจะได้รับโอกาสดีๆ อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ โอกาสดีๆนี้เนี่ยเป็นได้ทั้ง ข่าวดีเรื่องของความรัก เป็นได้ทั้งโอกาสดีๆ ข่าวดีในเรื่องของความก้าวหน้า โอกาสทางการงาน รวมไปถึง โอกาสได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีมามากขึ้นในชีวิต นะคะ คือเรียกว่าอัศวินถือถ้วยเนี่ยเต็มไปด้วยข่าวดีเรื่องดีๆที่จะเข้ามา หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเพื่อนเรามากขึ้นนะคะ นะ ใครที่คบกันมาเนี่ย ระยะหนึ่งนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หมายมองว่าอีกไม่นานนี้เนี่ยคุณกำลังจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างจากคนรักแน่นอนที่ทำให้คุณรู้สึก ยิ้มเบิกบานมีความสุขใจ นะ บางคนก็อาจจะได้เวลา เป็นการเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์ก็ได้นะ จากที่คุยศึกษาดูใจกันมาเนี่ย ได้ขยับขยายความสัมพันธ์ที่มันกระชับ มากขึ้นนะคะ เนาะ บางคนก็อาจจะมีทิศทางข่าวดีนะในเรื่องของการได้ออกเดินทางเป็นได้นะคะ อาจจะเรียกได้ว่า คุณอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีโอกาสเข้ามาเนี่ยให้คุณได้เดินทางไปในที่ที่คุณอยากจะไปตั้งนานแหละ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณอาจจะ จังหวะเวลาไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็มันไม่มีช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะได้เดินทางออกไป แต่เนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ เนาะ ดูเป็นข่าวดีที่ มากกว่า 2-3 เรื่องเลยอะที่มันกำลังจะผ่านเข้ามาให้กับชีวิตของคุณนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยเหมือนกับให้คุณ เตรียมรับสิ่งดีตรงนี้อะโดยการเตรียมพลังงานของคุณน่ะค่ะ นะ ว้าว ราชาถือไม้เท้านะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า คุณจะประสบความสำเร็จ ก้าวหน้าอย่างมากในเรื่องของการงานแน่นอนนะคะ จะมีคนที่ให้การสนับสนุนน่ะ อะไรบางอย่างที่คุณทำคุณสร้างมา เดี๋ยวมันจะ โฟลว์ มากขึ้น คุณจะเหนื่อยน้อยลง เพราะจะมีคนที่ เข้ามา support ช่วยเหลือนะ หรือส่งเสริมความก้าวหน้า การเติบโตงานตรงนี้ให้กับคุณได้อีกด้วยนะคะ อาจจะผ่านมาทางกัลยาณมิตร อย่างเงี้ยเนาะ การที่คุณได้รับการช่วยเหลือตรงนี้นะคะ โอ้โฮ แล้วก็มีไพ่ราชาถือเหรียญเนาะ นะ แถวสรุปก็คือดีมากเลยนะคะ เพราะว่า ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังก้าวไปสู่ความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยอะเพื่อนๆ มันไม่ใช่แค่ร่ำรวยเงินทอง หรือแบบการงานมั่นคงอะ แต่มันนำมาซึ่งเนี่ยแหละ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขมากขึ้นให้กับชีวิตของเพื่อนๆเรานะคะ ก็เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะ คือ พลังงานแบบไม่ได้พุ่งมาก แต่ว่า มันกำลังแบบเหมือนกำลังค่อยๆขยับขึ้นน่ะ เหมือนกำลัง เป็นพลังงานที่แบบเป็นขาขึ้นให้กับชีวิตของคุณขึ้นไป อย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันเลย มายเริ่มต้นจากใช้ไพ่ Shine from the Inside นะคะ นะ มีไพ่ Shine from the Inside เนี่ยอยากจะ guideline ข้อความอะไรให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ในพลังงานนี้ โอเค ใบแรกเนาะ forgive someone ก็ สำหรับใบนี้มายรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกับ5ไม้เท้าที่หมอมายอ่านเนาะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีใครบางคนหงอหน้านี่อาจจะทำให้เพื่อนๆของเรารู้สึกไม่ดี หรือสูญเสียอะไรบางอย่างในตัวเองเป็นในเรื่องของความมั่นใจหรือแบบ หรืออาจจะประมาณว่าเนี่ย คนที่คุณเคยหวังดีแต่กลับกลายเป็นว่าเขาไม่เห็นความหวังดีของคุณอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้อง ปล่อยไปเนาะปล่อยผ่านคือมายมองว่าคุณอาจจะไม่ได้ถือโทษโกสาอะไรเขาหรอกแต่ว่า คุณยังกักเก็บความรู้สึกไม่ดีเอาไว้อยู่อะ ความรู้สึกไม่ดีตรงที่ว่า เออทำไมเขาไม่เข้าใจเรา ทำไมเขาถึง take กลับมาแบบนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีสุดคุณต้องปล่อยออกไปโดยการ ให้อภัยพวกเขาเถอะนะคะ ให้อภัยพวกเขาในแบบที่ว่าคุณเข้าใจว่าพวกเขาเนี่ย ก็ยังไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นนะในการที่จะ เติบโตหรือเปลี่ยนแปลงพลังงานอะไรใดๆเท่าไรนะคะ เนาะ มันก็เลยอาจจะมีเหตุการณ์อะไรในอดีตที่คุณอาจจะขัดแย้งกับพวกเขา มันอาจจะมีการพูดคุยแบบ ดูย้อนแย้งกันสักหน่อยอะแต่ก็ไม่ถึงทะเลาะหรือถกเถียงกันมากมายนะคะแต่บางคนอาจถ้าเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบดูทะเลาะอะไรกันมาเนี่ยก็ขอให้ปลดปล่อยพลังงานนี้ออกไปนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่ออกมาบอกเนาะ เอามาดูกันอีกนะคะ Thankful for เนาะโอ้ gratitude นะ rampage นะ list 10 things you are thankful for นะคะ ก็อาจจะด้วยที่ว่าตอนนี้เพื่อนๆของเราเนี่ยเริ่มที่จะ จูนติดมากขึ้นน่ะกับพลังงานจิตจักรวาลกับพลังภายในของคุณนะคะสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะในการ ทำ manifesting ในแต่ละวันได้ดีคือการขอบคุณ พลังงานเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มจากยังไงในการ manifesting เนี่ยจงขอบคุณค่ะขอบคุณอะไร ขอบคุณในสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันของคุณไปเลยตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะ นั่นแหละนะคะทรงพลานุภาพมากนะ อันนี้แชร์เลยนะตัวหมอไมค์เนี่ยก่อนจะนอนหลับตาทุกคืนหมอไมค์ นึกถึงสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วก็ขอบคุณนะคะไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะดีหรือไม่ดี แต่หมอไมค์จะเห็นได้ชัดว่าในเรื่องไม่ดีย่อมมีอะไรที่แฝงเป็นเรื่องดีอยู่ในนั้นแล้วเราขอบคุณ นะคะ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์มาก จริงๆอันนี้ขอ confirm นะคะจากหมอไม้ที่เป็นผู้ปฏิบัติมานะแล้วก็เห็นผลนะคะ การขอบคุณเนี่ยมันเป็นคลื่นพลังงานที่ สั่นสะเทือนสูงมากๆนะคะแต่มันต้องเป็นการขอบคุณที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณจริงๆนะ บางคนอาจจะต้องสำนึกรู้คุณยังไงเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆคุณต้องลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณ ไม่มีเรื่องเล็กๆดีๆที่มา support ในแต่ละวันคุณน่ะ คุณจะรู้สึกยังไงคุณจะมีความรู้สึกกับอะไรบ้างในชีวิตถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะได้อะไรที่เป็นความสุขสิ่งใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นคุณก็ต้องเริ่มรู้จักรู้สึกรับรู้ขอบคุณมีความสุขจริงๆตั้งแต่จุดเล็กๆตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น มองให้มันเป็นเรื่องง่ายๆให้ได้นะคะกับการขอบคุณในแต่ละวันของคุณนะหมอไม้ยกตัวอย่างเลยนะคือหมอไม้ขอบคุณแม้กระทั่ง ข้าวที่เรากินนะคะไม่ว่ามื้อนั้นเนี่ยมันจะเป็นมื้อธรรมดาหรือเป็นมื้อใหญ่ ก็ขอบคุณ นะคะ ให้เราได้อิ่มท้อง ให้เราแบบอิ่มหนำสำราญในมื้อนั้น อย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องแบบ appreciate แบบละเอียดมากขึ้น ลึกลงไปมากขึ้นกับสิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนั้นน่ะ แล้วมันมีหลายอย่างมากเลยนะ กับการขอบคุณสิ่งเล็กน้อยๆในแต่ละวันน่ะ ถ้าคุณมองให้ดีๆนะ คุณสามารถ list มาได้ อาจจะไม่ต้องถึง 10 อย่างก็ได้ อาจจะ 5 อย่างเงี้ยนะคะ วันละ 5 วันละ 5 วันละ 5 คุณทำอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องอะนะคะ โอ้ บอกเลยนะว่าคุณจะเห็นผลลัพธ์มากขึ้นในชีวิตแน่นอนกับการ manifest สิ่งดีๆเข้ามานะคะ Embrace your inner divine goddess นะ ใบนี้เนี่ยคือบอกว่า คุณเนี่ยนะคะจะมีแรงจิตศรัทธามากขึ้น คุณจะเขาเรียกว่าอะไรอะ มันต้องใช้คำว่าคุณจะปลดล็อกเนี่ย พลังงานที่เป็นขั้นสูงมากขึ้นในตัวคุณนะคะ เนาะ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะลีนพลังงานที่เป็นจุดด้านลบ สเกลอารมณ์ที่เป็นด้านลบด้านต่ำ คลื่นพลังงานที่ต่ำอะ คุณจะลีนออกไปได้มากขึ้นแน่นอนนะคะ ด้วยที่ว่าเนี่ยใน inner ของคุณน่ะ มันมีความเชื่อ มันมีความศรัทธาเป็นทุนเดิมในสิ่งดีงาม สิ่งดีงามคืออะไร ก็คือการที่ตั้งจิตอยู่ในการคิดดี คิดบวก ทำดี ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ นะ นี่ก็คือพลังงานของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันนะ ขอเป็นไพ่ Angel Answer เลยนะคะ ขอพลังงานไพ่ Angel Answer นะคะ ให้การขานรับนะ confirm อะไรกับเพื่อนๆบ้างมาดูกันนะคะ ว้าว ใบแรกนะ listen to your intuition นะคะ ก็ชัดเจนมากเลยนะ หมอไม้เพิ่งพูดไปในเรื่องของสัญชาตญาณ สัญญาณที่คุณจะได้รับนะคะ ต่อจากนี้นะ ไพ่ออกมาบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ย คุณจะได้รับไกด์เข้ามามากขึ้น แล้วก็คุณสามารถที่จะเชื่อไกด์นั้นได้ เชื่อสัญชาตญาณเบื้องลึกของคุณได้เลยว่า คุณควรที่จะเชื่อคิดไปในเชิงทางไหนบ้างนะคะ เพราะว่าต่อจากนี้มันเหมือนกับจิตวิญญาณเบื้องลึกของคุณเนี่ยกำลังจะฉายแสงออกมามากขึ้น เพื่อนำทางชีวิตของคุณไปในด้านพลังบวก และส่งผลสถานการณ์รอบด้านชีวิตของคุณให้มันดีมากขึ้นนั่นเองเนาะ โอ้โห ไพ่ Abundance ออกมานะคะ ขนลุกมากเลยนะ ชีวิตของคุณกำลังไปเจอความผาสุกมากขึ้นในชีวิตจริงๆนะคะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณกำลังจะขยับขยายมากขึ้นค่ะ นะ และ the situation will improve นะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรมาแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ต่อจากนี้มันกำลังจะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีกว่า จุดที่ดีขึ้นนะคะนะ ในแบบที่พลังงานของคุณเนี่ยเติบโตขึ้นได้ดีมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่ง attract นะสิ่งดีตรงนั้นให้เกิดขึ้นในวันข้างหน้ากับชีวิตของคุณนะคะ ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะ ขอบคุณค่ะ